เรามาดูระยะความดังของลำโพงกัน อันนี้อยู่ข้างนอกเลยนะ ยังได้ยินชัดฟังสบายๆเลยครับ วันหลังก็มาแอบใต้ร่มเงาฟังเอาแล้วกันเนาะ ชัดกิ๊บนะครับ เชื่อหรือยังครับว่าลำโพงคอลัมน์ที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ย ทั้งคุณภาพเสียงทั้งความดัง ผ่านทุกงานครับ ทดสอบมาหลายงานแล้วครับ ขายไปเยอะแล้วครับ งานวัดงานโรงเรียน งานสตูดิโอในห้องในบ้านได้หมด คุณภาพเสียงที่ดีต้องหนึ่งซาวด์โปรนครปฐมครับผม นี่เลย เสียงจากไมค์เดือยเสียบของเรานะครับ มีคู่หนึ่งเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับฮัลโหลทดสอบ1 2 3 4 5 เช็ค one two เนี่ย อยู่หน้าอาคารนะครับ ตัวรับก็อยู่ข้างหลังเวที ชัดเจนไหมครับ ทดสอบ อันนี้นะครับเซตเดิมที่เราให้ทางโรงเรียนเคยใช้อยู่หลายปีเลย วันนี้กลัวไม่พอนะครับ ผมเลยยกเซตของผมมาเองเลยนะครับ เป็นตัว4 Channel แล้วก็ใช้ EQ ดิจิตอลนะครับ ในการปรับแต่ง แล้วเราก็เอาสัญญาณจาก mix ของเดิมเนี่ยโยนเข้ามาชุด EQ ผมเลยนะครับ ไมค์ทั้งหมดก็จะมี 6 ตัวนะครับ เป็นไมค์ลอยทั้งหมด 6 ตัวไอ้นี่ไงที่ผมทดสอบเดือยเสียบเนี่ย ที่ผมไปอยู่หน้าหอประชุมอะเสียงดีมาก ราคาไม่แพง
ยกย่องเชิดชูเกียรติประเภทผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา
นี่
และผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา ระดับจังหวัดตามโครงการรางวัลพระฤหัสบดีประจำปี 2565
เรียบร้อย หนึ่งซาวด์โปรจัดให้ครับ บริเวณโซนโรงอาหารใหญ่ครับ เพราะว่าผู้ปกครองอะชอบมานั่งฝั่งนี้ ไม่ค่อยนั่งฝั่งนู้นท่าทางจะกลัวครู สบายๆครับ กี่พันคนนะจุไปเลยนะครับเสียง พลังเสียงคอลัมน์4ใบครับ ทางโรงอาหารยังมีอีก2ใบครับ ประชุมผู้ปกครองในวันพรุ่งนี้นะครับ โรงเรียนวัดสามง่ามอ้าวปีที่แล้วบอกไม่ดังไม่ดังนะครับ เดี๋ยวหนึ่งจัดให้ชัดไหมล่ะครับ ชัดไหมล่ะครับยิบครับ บอกแล้วคอลัมน์ตัวนี้ทั้งในอาคารทั้งในบ้านนอกอาคารกลางแจ้ง เสียงทั้งใสทั้งแน่นทั้งชัดนะครับ กินแอมป์น้อยด้วย ผมเอา4 channel ตัวเล็กๆมานะครับเนี่ย มาเรียบร้อยแล้วนะครับ คอลัมน์4ใบครับ ที่หอประชุมครับผม วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนวัดสามง่ามครับ อาคารอเนกประสงค์นะครับ มาดูเครื่องเสียงจัดระบบใหม่นะครับ เพื่อเตรียมตัวที่จะประชุมผู้ปกครองในวันเสาร์นี้นะครับเราก็จะมาเช็คความเรียบร้อยกันก่อนครับ ตอนนี้เราเจอปัญหาว่ามันมาข้างเดียวอีกข้างหนึ่งไม่มานะครับ เดี๋ยวเราต้องมานั่งไล่กันว่าเป็นเพราะเหตุอันใดนะครับ ตัวเจ้าปัญหามันคือตรงนี้เสียครับ พบแล้วไล่กันตั้งนานนะครับ สายไม่ดี เดี๋ยวเรามาดูระยะความไกลของไมค์ตัวจิ๋วของเรากันนะครับ เอาไป ไปแล้ว
ครับแต่เขาอันนี้ผมไม่เกี่ยว แล้วขึ้นจออย่างเดียว จอก็ไม่ได้เช็คเลย
ทดสอบทดสอบ เช็คเช็ค
อันนี้ภายในหอประชุมนะครับ
เช็คทดสอบทดสอบเช็ค เช็ค one two ทดสอบทดสอบ ทดสอบเช็คเช็คเช็คทดสอบ ทดสอบเช็ค one two เช็คเช็คเช็ค one two เช็ค ทดสอบทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ ทดสอบทดสอบเช็ค one two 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 เช็คเช็ค ทดสอบทดสอบเช็ค ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับเช็ค one two เช็คทดสอบทดสอบเช็คเช็คเช็ค
เป็นไงครับ ไกลพอไหมครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เครื่องรับตัวจิ๋วอยู่นี่
เช็ค one two เช็ค two two เช็คเช็ค
โอ้ เสียงดีจริงๆ รุ่นนี้ สุดยอดเลย คลื่นก็รับได้ไกลด้วย ราคาก็ไม่แพง แจ่มครับ งานแรกก็งานโรงเรียนเราเนี่ยแหละครับ